สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุเรียนป้าออสองเดือนผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้ป้าออก็จะมาอัปเกรดนะคะ ว่าทุเรียนป้าออก็ โตขนาดไหนแล้วนะคะ คือตอนนี้รู้แล้วเรามันไม่ตายอะค่ะ มันรอดทุกต้นนะคะ แต่ละต้นอาจจะแตกยอดบ้าง บางต้นก็อาจจะแตกยอดมาก บางต้นก็อาจจะ แตกยอดน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมทุเรียนอายุสองเดือนกันนะคะ ตั้งแต่ปลูกไปแล้วจนถึงวันนี้ค่ะสองเดือนกับไม่กี่วันเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ เราขอส่องวิวลำน้ำกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมต้นทุเรียนค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังใส ใสใสสวยงามมากเลยนะคะ ต้นตะแบกค่ะ ต้นตะแบกค่ะ อันนี้ก็คือเหมืองน้ำนะคะ ที่อยู่รอบ สวนทุเรียนป้าออค่ะ เป็นสวนน้ำของ เขาเรียกว่าของสาธารณะค่ะนะคะ เป็นของหมู่บ้านที่เขา ทำเพื่อ ให้น้ำระบายช่วงที่หน้าฝนนะคะ ค่ะ ก็เป็นผลประโยชน์ของป้าออนะคะ ที่มันอยู่ล้อมรอบเลยค่ะ มีลำธารน้ำเหมืองน้ำนะคะ ที่เกิดจากน้ำฝนนะคะ ที่เกิดจากน้ำฝนและก็มันมาทางเขาเรียกว่าคลองเล็กอะค่ะ ภาษาใต้เขาเรียกว่ายวดค่ะ มาจากน้ำหยวดส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะระบายค่ะ ก็เป็นคลองที่ทำไว้เพื่อทำการเกษตรของชาวบ้านนะคะ สวนทุเรียนป้าออนะคะ มีทั้งหมด หกสิบ ต้นนะคะ ตอนนี้อายุ สอง เดือนกับไม่กี่วันนะคะ ค่ะ เราก็จะส่องกันดูทีละต้นเลยนะคะ ค่ะ เราส่องดูทีละต้นเลยค่ะ อ่า ต้นแรก นะคะ ต้นแรกค่ะ ก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ ก็โตประมาณนี้แล้วค่ะ ค่ะ ที่เห็น เป็นร่มเงานะคะ เดิมทีมันก็เป็นก้านมะพร้าวนะคะ อ่า ก้านมะพร้าวก็เอามาบังแดดช่วงหน้าร้อนค่ะ ตอนนี้หน้าร้อนหมดไปแล้วนะคะ ก็เริ่มหน้าฝน และก็หน้าฝนก็กำลังจะหมดนะคะ อ่า ก็กลายเป็นหน้าฝนน้อยๆนะคะ ร้อนมากๆนะคะ ค่ะ อ่า เราดูกันแต่ละแถวเลยนะคะ ซึ่งแต่ละแถวก็มีลักษณะต้นก็ใกล้เคียงกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งแตกยอดใหม่นะคะ เพิ่งปลิยอดใหม่นะคะ สำหรับต้นนี้ค่ะ ป้าออก็จะให้เพื่อนๆชมแค่ไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่าแต่ละต้นก็ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้คือภาพรวมค่ะ ภาพรวมของสวนทุเรียนอายุสองเดือนนะคะ รอบๆสวนทุเรียนฝั่งกระโน้นป้าออก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ป้าออก็ปลูกน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ส่วนกล้วยต้นนี้ปลูกไว้นานแล้วนะคะ เพิ่งโตค่ะ ปลูกเท่ากัน แต่บางต้นก็ตายไม่รอดนะคะ ก็โตอยู่ต้นเดียวค่ะ นอกนั้นก็เพิ่งแตกใหม่นะคะ แต่ส่วนอื่นตายหมดเลย ค่ะ อันนี้เขาต้นนี้ก็เพิ่งแตกยอดใหม่ ค่ะ เพิ่งแตกยอดใหม่ ป้าออมาอัปเกรดนะคะว่า ทุเรียนป้าออที่ปลูกเมื่อสองเดือนที่แล้วว่ามันรอดแค่ไหนนะคะ ผ่านค่ะ ทุกต้นผ่านค่ะ ไม่ตายเลยสักต้นหนึ่งค่ะ และกำลังที่จะแตกยอดใหม่แล้วนะคะค่ะ เราก็มาดูว่าช่วงหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปมันจะโตสักแค่ไหนค่ะ อ่านะคะ อันนี้ก็ ทุกต้น ร้อนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อนน้ำท่วมนะคะ จะร้อนมากค่ะ จะร้อนมาก ก็ต้องทำบังร่มให้เขาอยู่ค่ะ บังร่มให้เขานะคะ เดี๋ยวเราจะดูสักอีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่า ต้นนี้ก็ โอเคเลยนะคะ ยอดแตกแล้ว ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองกำลังจะแตกใหม่ค่ะกำลังจะแตกใหม่นะคะ ค่ะ ขอส่องอีกต้นหนึ่งนะคะ ขอส่องอีกต้นหนึ่งค่ะ อ่า ต้นนี้นะคะ ก็เริ่มแตกยอดเหมือนกันค่ะ ก็เริ่มแตกยอด ค่ะ เริ่มแตกยอดใหม่ ค่ะ อ่า ในภาพรวมก็อยู่ประมาณนี้นะคะ วันนี้ป้าออพาเพลินๆนะคะ พาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนปลูกใหม่ อายุผ่านไปแล้วสองเดือนนะคะ ก็รอดหมดนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ โดนตัวหนอนค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งโดนตัวหนอน กินใบอะค่ะ แต่ก็คงรอดนะคะ เดี๋ยวก็จะหาวิธีการแก้นะคะ ว่าหนอนที่ว่านี้มันคือ หนอนอะไรนะคะ แต่ที่ป้าออส่องเมื่อกี้ไม่เห็นตัวหนอนค่ะ เห็นแต่ใบมันเป็นรูนะคะ อันนี้ก็ต้นเริ่มเหลืองอาจจะขาดปุ๋ยอะค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งป้าออก็จะใส่ปุ๋ยหลังจากที่ให้มันฝนมันแล้งสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ ถ้าหากว่าได้ปุ๋ยบ้างนะคะ อาจจะรัดใบขึ้นกว่านี้ค่ะ อ่า ต้นนี้ก็ยอดก็เริ่มแตกใหม่นะคะค่ะ ฉะนั้นวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชม ในภาพรวมของสวนทุเรียนป้าออที่ปลูกใหม่อายุสองเดือนกว่าๆนิดๆนะคะ อ่า นี้คือวิวทิวทัศน์นะคะ จะมีเหมืองน้ำหน้าสวนทุเรียนนะคะ ข้างหลังก็เป็นภูเขา background ภูเขาค่ะ ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนปาล์มนะคะ บังด้วยสวนปาล์ม ถ้าไม่มีสวนปาล์มจะเห็นภูเขาชัดเลยค่ะ ให้ดอกตะแบกบานแล้วร่วงมุมนี้สวยมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆนะคะ ได้ชมสวนทุเรียนกันแล้วนะคะ เรายังไม่เห็นต้นนะคะ เพราะว่าร่มเงามันบังเอาไว้ค่ะ ป้าออก็ส่องให้ดูไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่าต้นไหนๆก็พอกันนะคะ พอกันค่ะ สำหรับวันนี้ป้าออก็ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการชมต้นทุเรียน มีความสุขกับการ เทศกาลปีใหม่ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีปลอดโรคปลอดภัย ในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ทั่วทั่วทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมติดตามป้าออเพื่อที่จะ อัปเกรดดูทุเรียนเป็นระยะระยะนะคะ